สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา จัดเรื่องของ Setting ให้นะครับผม ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่อง Setting กราฟิกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมา สอน Setting Joy ด้วยนะครับ จะไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าเคยทำ Setting ไปแล้วเมื่อตอนที่ Black Ops 6 มานะครับ โอเค เรื่องของกราฟิกนะครับ คล้ายๆเดิมเกือบหมดเลยนะครับ Display ก็ใส่เป็น Full Screen Exclusive นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นจอของเรานะครับ Display Adapter ก็เป็นการ์ดจอของเรา Screen Refresh Rate ก็ให้ใส่เยอะสุดเท่าที่จอเราจะรับได้นะครับ ก็คือของผมเป็น 144 Hz นะครับ ผมก็ใส่ 144 ผมเล่น Full HD นะครับ ก็เป็น 1920คูณ1080 นะครับ โอเค ที่เหลือก็ตามนี้นะครับ อันนี้ NVIDIA Reflex Low Latency ให้ใส่ on นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ CPU เก่านะครับ ก็ให้เป็น on plus boost ไปนะครับ โอเค VSync ปิดนะครับ Custom Frame Rate ก็ใส่ตามผมก็ได้นะครับ ใส่ตามผมได้ โอเค ตามนี้เลยนะครับ Focus Mode 0 นะครับ โอเค มาในส่วนของ Quality นะครับผมก็ Resolution นะครับ Render Resolution ให้ใส่เป็น100นะครับ แล้วก็ Upscale กับ Sharpening ให้ใช้ Fidelity FX Cast นะครับผม ถ้าใช้เป็นตัวอื่น ถ้าใช้เป็น NVIDIA พวก DLSS อะไรภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะครับ คือใช้อันนี้เนี่ย ก็คือเป็นพลังดิบแล้วก็เหมือนเพิ่มพวก Sharpening เข้าไปนะครับผม ก็ปรับเป็นสัก 75 หรือ 80 ก็ได้นะครับ โอเค ส่วน VRAM Scale Target เนี่ยผมจะใส่เป็น 70 นะครับ ถ้าใครที่ crash อะไรบ่อยๆ ก็ใส่ระหว่าง 70-80 นะครับ อย่าไปสุดนะครับ โอเค Variable Rate Shading จริงๆ ตรงนี้ on ได้นะครับ อันนี้ เนี่ย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเข้ามา setting ใหม่นะครับ ทุกๆ อัปเดต เพราะบางทีมันปรับให้เราเองนะครับ โดยเราไม่รู้ตัวนะครับผม อันนี้ texture resolution ใส่เป็น low นะครับ ส่วนตรงนี้ใส่เป็น normal นะครับ normal หรือ high ก็ได้นะ normal หรือ high ก็ได้นะครับ detail quality low very particle resolution very low bullet impact ผมเอาออกนะครับ persistent effect เอาออก นี้ low นะครับ on demand texture minimal นะครับ อันนี้เป็น normal shadow quality ผมจะใส่ low ไว้ก่อนนะครับ screen space อันนี้ off occlusion off นะครับ screen space reflection นี้เป็น off reflection quality อันนี้ low พวก shadow นี่ก็คือปรับ off หรือ low ให้หมดเลยนะครับ คืออันเนี้ยถ้ามันเป็น very low คือเงามันจะแตกๆเนาะผมก็เลยปรับเป็น low พอนะครับ Tessellation off นะครับ volumetric low ตรงนี้คือ off กับ low ให้หมดเลยนะครับ โอเค view นะครับ โอเค โอเค Field of view วันนี้ผมแนะนำให้ใช้ 115 ถึง 120 นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้น้อยกว่านี้มันก็ดูเหมือนซูมเข้าไปเนาะ ก็อาจจะเวียนหัวได้นะครับ ส่วน ADS Field of View ให้ใช้ Affected นะครับ Affected ถ้าเกิดว่าเป็น Independent เนี่ย มันจะเหมือนแบบเวลาเรา ADS มันจะเหมือนซูมเข้าไปเองนะครับ แล้ว recoil มันจะเหมือนจะเยอะขึ้นนะครับ Third person field of view นะครับ ก็เยอะที่สุดนะฮะ Weapon field of view อันนี้ default vehicle default นะครับ World motion blur off weapon motion blur off นะครับ อันนี้ 50% 50% invert flashbang นะครับ ก็คือจะไม่ใช่เป็นจอขาวนะครับ จะเป็นจอดำแทนนะครับผม โอเค ส่วนกราฟิกนี่ผมปรับประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ controller นะครับ อ่ะ เราเปลี่ยนมาใช้ controller กัน โอเค Button layout ของผมเป็น default flip นะครับ flip swap L1 R1 กับ L2 R2 นะครับ คือปุ่มที่ผมใช้ ADS จะเป็น L1 แทนที่จะเป็น L2 นะครับ แล้วก็ยิงก็จะเป็น R1 แทน R2 นะครับ ก็มันจะเป็นแบบทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องมาแบบ เพราะว่าปุ่ม R2 L2 เนี่ยมันจะต้องกดลงไปลึกนะครับ ฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนมา L1 R1 แทนนะครับ ส่วนอีกอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของอันนี้เป็น sensitivity แนวนอน อันนี้ sensitivity แนวตั้งนะครับสำหรับ analog บนจอยเราเรียกว่าหลาย ๆ คนในโลกใช้ 1.6 นะครับ พวกโปรใช้ 1.60 หมดเลยนะครับ ก็แจ้งไว้นะครับ เป็นไอเดีย Vibration ผมปิดนะครับ ก็คือจอยสั่นก็คือปิดนะครับ Dead Zone ตั้งตามผมเลยครับ อันนี้ตั้งตามผมได้เลยนะครับ Aiming เนี่ยโอเค เรามา set sensitivity ตัวคูณนะครับ มาเซตตรงนี้นะครับ ADS sensitivity multiplier ให้เป็น 0.85 นะครับ เชื่อผมครับ เชื่อผม รับรองดูดจวบๆนะครับ Aiming advanced setting นะครับ เซตตามผมเลยนะครับ ADS sensitivity transition timing instant นะครับ ตรงนี้ dynamic นะครับ อันนี้เป็น 1 นะครับ ตรงนี้เป็น off นะครับ Target aim assist on ADS aim assist on นะครับ เซตตามได้เลยนะครับ motion sensor อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ Movement โอเค Sprint Assist ตรงนี้เป็น Tactical Sprint Assist นะครับ แล้วที่สำคัญคือ Sprint Assist Delay ตรงนี้ต้องเป็น0นะครับ แล้วก็ Sprint Assist Sideways ก็คือเป็นเรียกว่า Tac Sprint Assist เป็น Auto Tac Sprint แล้วกันสำหรับเวลาวิ่งข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็วิ่งถอยหลังครับให้เปิด on ทั้งอันทั้งสองอันเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ให้เป็น0นะครับ ตรงนี้ต้องให้เป็น0มาสำคัญมากนะ โอเค Corner slicing อันนี้ก็แล้วแต่นะ มันจะเหมือนเอฟเฟกเหมือน PUBG นะแบบเอียงมองอะไรเงี้ยแต่จริงๆ มันไม่ได้เอียงเลยนะ เพียงแต่ว่าในหน้าจอเราเหมือนจะเอียงเล็งนะครับ เวลาเราแบบอยู่ตามแบบขอบประตูขอบหน้าต่างนะครับ Slide and Dive Behavior ตอนนี้โปรเขาใช้ไฮบริดกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้แบบพุ่งเหลานะ ผมก็ให้เปลี่ยนไปใช้ Dive Only ก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองไฮบริดอยู่นะครับ Automatic Airborne Mantle ใส่เป็น Partial นะครับ Sprint Restore Slide Maintain Sprint นี่เปิดนะครับ ที่เหลือก็ตั้งตามผมนะครับ Movement Advanced Setting นะครับ ตั้งตามผมเลยนะครับ Grounded Mantle มันจะช่วยเราในการปีนป่ายนะครับ แต่บางทีมันจะทำให้เราเวลาเราสู้อยู่แล้วแบบอยู่หลังกำบังมันอาจจะทำให้เราปีนโดยไม่ตั้งใจได้นะครับ ใครที่แบบไม่ถนัดนะครับ ก็ปิดได้นะครับผม แล้วให้กดโดดเวลาเราจะข้ามเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ใครถนัดไม่ถนัด อันนี้ว่ายน้ำนะครับ ให้ตั้งตามผมเลยนะครับ Sprinting drawback ก็คือว่าเวลาเรา tac sprint เวลาเราวิ่งเนี่ย ชนประตูประตูมันก็จะเปิดเองนะครับ Combat อันนี้ตั้งตามผมเลยนะครับ ตั้งตามผมเลย Combat Advanced Setting นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ Prioritize Interact นะครับ Prioritize Interact ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราจะไปกดอะไรก็จะกลายเป็น reload หมดเลยนะครับ เราเก็บของอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอของตกเนี่ย ให้เรากดปุ่มตึ๊กทีนึงมันก็จะเก็บได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเป็นแบบนี้กดปุ๊บเราอาจจะแบบ reload ปืนแทนที่จะเก็บของนะครับSprint Cancel Reload เราต้อง turn off ต้องปิดไว้นะครับ โอเค ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ Audio นะครับ Audio เนี่ยให้ตั้งตามผมนะครับ ตั้งตามผมนะครับ Master Volume แบบนี้นะครับ ผมไม่เอาเสียงเพลงในเกมนะครับ แบบนี้นะฮะให้ดูอีกทีนะครับ Enhance Headphone Mode on นะครับ on มันจะได้ยินแบบทิศทางศัตรูได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในตรงนี้ผมเข้าใจว่ามันต้องซื้อนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ Audio Mix ให้ใส่ Sucker Punch นะครับ ต้อง Sucker Punch เท่านั้นนะครับ Sucker Punch เท่านั้นมันจะทำให้เราได้ยินเสียงเท้าศัตรูได้ดีขึ้น ดีที่สุดแล้วนะครับ เลือก Sucker Punch เท่านั้นนะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งครับ ภาคนี้เราจูนเสียงได้นะครับ ให้จูนตามผมเลยครับ นี่เห็นไหมนี่นะครับ ซ้ายขวานะครับ โอเค จูนตามนี้เลยนะครับ หลายๆคนไม่ได้จูนนะ หลายๆคนไม่รู้นะ แต่ให้จูนตามผมนะครับ ตะกี้เลยนะครับ Reduce tinnitus sound นะครับ อ่ะ กลับมาตรงนี้อีกรอบนะครับ ผมเอาวิธีจูนตรงนี้มาจากไหน ก็เอามาจากยูทูบเบอร์ฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขามีอันดับ solo BR ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ ชื่อว่า Metaphor นะครับ ชื่อว่า Metaphor แล้วการเล่นโซโล่เนี่ยมันก็ต้องสำคัญที่จะรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสียงฟังเสียงเท้าเสียงที่ทางศัตรูเนี่ยสำคัญ แล้วเขาจูนแบบนี้ครับ ผมก็เลยจูนแบบเขานะครับ ก็เอาไปใช้ได้ครับ อันนี้สำหรับฝั่งซ้ายเนาะ หูฟังฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ voice chat อันนี้แล้วแต่เลยครับ ผมจะปิด voice chat ไว้นะครับ โอเค setting ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันรอบหน้านะครับ วันนี้ก็มาแบบเร็วๆนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ setting ของพวก NVIDIA Control Panel อะไรก็ให้ไปดูย้อนไปดูคลิปเก่านะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยน setting อะไรจากคลิปเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะแนบคลิปเก่าไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ